สวัสดีสาวก Blackpink ติ่งภาษาอังกฤษทุกคนค่ะ ในวิดีโอคราวก่อนๆเนี่ยค่ะเราได้ฟังลิซ่าแล้วก็โรเซ่พูดภาษาอังกฤษกันไปแล้ว วันนี้ก็ต้องถึงตาของ Jennie Blackpink กันบ้างแล้วเลยค่ะ แต่เอ๊ะ Jennie เธอโตที่นิวซีแลนด์แล้วภาษาอังกฤษของเธอจะเป็นยังไงกันนะ จะเป็นสำเนียงนิวซีแลนด์ของแท้หรือเปล่า วันนี้เราจะได้ฟังกันค่ะ คำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามเดิมจากวิดีโอคราวก่อนเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราได้ฟังคำตอบจากมุมมองของลิซ่าค่ะ ส่วนคราวนี้เราจะลองฟังคำตอบในมุมของ Jennie บ้าง ซึ่งเนื้อหาก็ต่อเนื่องจากวิดีโอคราวที่แล้วเลยค่ะ คำถามที่เหล่าสาวๆได้รับเนี่ยก็คือ Who would spend the most money on a shopping spree? เนี่ยค่ะใครที่จ่ายตังค์เยอะที่สุดช้อปปิ้งเยอะที่สุดเนี่ยคราวนี้ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า คนที่ช็อปเยอะที่สุดเนี่ยคะก็คือลิซ่าแล้วก็ Jennie นี่แหละ ซึ่งนะคะ Jennie เธอได้พูดว่า
I picked
That's what I wanted to do.
these two people
Oh?
because I couldn't choose whether it's me or her.
Yeah.
I picked these two people because I couldn't choose whether it's me or her เนี่ยก็แปลว่าฉันเลือกสองคนนี้ค่ะ เพราะว่าฉันเลือกไม่ได้จริงๆอะว่าควรจะเป็นใครระหว่างฉันกับเธอ หมายถึงฉันกับลิซ่าเนี่ยค่ะแล้วลิซ่าก็พูดขึ้นมาว่า I mean, like when we go shopping together, she always like asking me like, "Oh, should I get this or get this?" I'll be like, "Get both." ลิซ่าเนี่ยค่ะพูดว่าหนูหมายถึงเวลาที่เราไปช้อปปิ้งด้วยกัน Jennie จะชอบถามหนูตลอดเลยค่ะว่า เฮ้ยจะคิดว่าฉันจะซื้ออันนี้หรือว่าอันนี้ดีอะหนูก็เลยตอบไปว่า ซื้อมันซะทั้งคู่เลยจ้า แล้ว Jennie ก็พูดต่อว่า
We always say we can't go shopping together, so we're not good for each other.
Yeah.
We can't stop each other.
Yeah.
So we always say we can't go shopping together for no good for each other. We can't stop each other นะคะเรามักจะพูดกันเสมอว่าเราไปช้อปปิ้งด้วยกันไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ดีกับเราทั้งคู่เราห้ามกันและกันไม่ได้เลย เพื่อนๆคิดดูสิคะเวลาที่เราอยากได้อะไรแล้วไม่มีใครห้ามเราเลย เราจะหมดเงินไปกับการซื้อของเยอะขนาดไหน แต่จะว่าไปเนี่ยคะสาวๆวง Blackpink ก็มีรายได้มหาศาล นับกันไม่หวาดไม่ไหว จะช้อปปิ้งแค่ไหนเงินก็คงไม่หมดง่ายๆ เหมือนเราๆหรอกใช่ไหมคะ โอเค จากคำตอบนี้ของ Jennie เนี่ยค่ะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่ 4 คำด้วยกันค่ะ คำแรกเนี่ยค่ะก็คือคำว่า pick pick P I C K pick ไม่ใช่ pig ที่แปลว่าหมูเนี่ยค่ะแต่ว่า pick ตรงนี้ค่ะ P I C K เป็นคำกริยาเนี่ยค่ะแปลว่าเลือก หยิบ เก็บ คัด เป็นต้นเนี่ยค่ะยกตัวอย่างนะคะ เช่น We pick both of you because you guys are the right answer for this question. We pick both of you because you guys are the right answer for this question. พวกเราเลือกเธอสองคนเพราะว่าเธอคือคำตอบที่เหมาะสมสำหรับคำถามนี้ ส่วนคำศัพท์คำที่สองที่น่าสนใจนี่ฮะก็คือคำว่า choose choose เป็นคำกริยาค่ะ แปลว่าเลือก เลือกสรร คัดเลือกนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เช่น We choose you to be a leader because you're the most appropriate. We choose you to be a leader because you're the most appropriate. พวกเราเลือกเธอเป็นหัวหน้า เพราะว่าเธอน่ะเหมาะสมที่สุดแล้ว ส่วนคำศัพท์คำที่3เนี่ยก็คือคำว่า for F O R for โดยปกติแล้วนี่คะเราจะคุ้นชินว่า for แปลว่าเพื่อหรือว่าสำหรับใช่ไหมคะ เช่น I do this for you. I do this for you. ฉันทำสิ่งนี้เพื่อคุณ ฉันทำสิ่งนี้ให้คุณใช่ไหมคะ หรือว่า It's not good for me. It's not good for me. มันไม่ดีสำหรับฉันเท่าไหร่ แต่ว่าค่ะ for ในประโยคนี้ที่ Jennie พูดนะคะเพื่อนๆฟังให้ดีนะคะ for ในประโยคนี้ที่ Jennie พูด มันเป็นคำเชื่อมหรือว่า conjunction ค่ะ แปลว่าด้วยเหตุที่เนื่องจากเพราะว่านะคะยกตัวอย่างค่ะเช่น We chat on Facebook for it's easy. We chat on Facebook for it's easy. พวกเราแชททาง Facebook เพราะว่ามันง่าย ส่วนคำสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ก็คือคำว่า each other each other each แล้วก็ other นะคะเป็นคำสรรพนามหรือ pronoun นะคะแปลว่ากันและกัน ซึ่งกันและกัน ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ เช่น In the time of crisis, we must help each other. In the time of crisis, we must help each other. ในช่วงเวลาวิกฤต เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็จบไปแล้วนะคะกับวิดีโอในวันนี้สำหรับคำศัพท์ทั้ง 4 คำที่ผ่านมาเนี่ยคะเป็นคำที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วหรือว่าเป็นคำใหม่ที่เพื่อนๆไม่เคยรู้มาก่อนคะมินมาบอกแอดกันบ้างนะ แล้วก็อย่าลืมฝึกแต่งประโยคจากคำเหล่านี้ให้แอดดูเป็นขวัญตาขวัญใจกันด้วยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ผลิตวิดีโอดีๆ ใหม่ๆ ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปเนี่ยว่าเราจะได้เรียนภาษาอังกฤษกับใครในวง Blackpink กันต่อสำหรับวันนี้ Thanks for watching. I am Natasha from Choose to Shine channel.